หากคุณต้องการที่จะเป็นคนรวย ซึ่งหลายคนก็มักจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง แล้วก็มักจะคิดเอาเองว่า สาเหตุที่ฉันไม่รวยสักทีก็เพราะ ฉันไม่มีเงินมากพอ ฉันไม่มีเงินในการเริ่มต้นทำธุรกิจ ฉันไม่ได้มีไอเดียดีๆในการเริ่มต้นทำธุรกิจ ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มทำธุรกิจอะไรดี ขายอะไรดี หรือว่าฉันไม่รู้จักใครในวงการธุรกิจนี้เลย ซึ่งสาเหตุที่คุณยังไม่รวย ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีเงิน หรือว่ามีเงินไม่มากพอที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจ แต่สิ่งที่ทำให้คุณไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ก็คืออีโก้หรืออคติ มีทิฐิในตนเองมากจนเกินไป ซึ่งไอ้เจ้าอีโก้มันจะแฝงตัวมาในรูปแบบที่แตกต่างกัน และคุณก็ต้องหามันให้เจอ แล้วก็กำจัดมันออกไปซะ ถ้าอยากจะรวย อีโก้ในที่นี้ก็หมายถึงความสามารถในการโทษทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เลย ยกเว้นการโทษตัวเอง คนจนส่วนใหญ่พวกเขามักจะบ่นว่าที่ฉันไม่รวยก็เพราะว่าฉันเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน ที่ฉันไม่รวยก็เพราะว่าฉันไม่ได้มีเพื่อนรวยๆคบ หรือที่ฉันไม่รวยก็เพราะมีหัวหน้าห่วยๆที่คอยฉุดรั้งฉันไว้ ซึ่งถ้าหากวันดีคืนดี มีมนุษย์ต่างดาวบุกโลก คนจนเหล่านี้ก็ต้องพูดอย่างแน่นอนว่า เพราะพวกมนุษย์ต่างดาวนี่แหละที่ทำให้ฉันไม่รวยสักที โดยที่ไม่ได้คิดที่จะโทษตัวเองเลยแม้แต่น้อย จงอย่าลืมนะคะว่า ทุกครั้งที่คุณชี้นิ้วด่าคนอื่น มันจะมีอีก3นิ้วที่ชี้กลับมาหาตัวคุณเองเสมอ อีโก้มันยังหมายถึง ฉันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับธุรกิจนี้เป็นอย่างดี ฉันเก่งอ่ะ ฉันเจ๋งอ่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไป ฉันไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือ ฉันไม่จำเป็นต้องเข้าฝึกอบรมใดๆ เพราะฉันเนี่ยเจ๋งที่สุดแล้วในเรื่องนี้ ฉันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับมัน ซึ่งถ้าหากว่าเปรียบกับสุภาษิตไทยก็คือคนเหล่านี้เป็นพวกน้ำเต็มแก้ว ที่ไม่ว่าใครจะพยายามมอบความรู้ใหม่ๆให้ พวกเขาก็ไม่ยอมรับสิ่งนั้น ไม่เปิดใจที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จนกระทั่ง เมื่อมาถึงณจุดหนึ่งที่ว่าเมื่อพวกเขาทำในสิ่งที่เคยทำแล้วจู่ๆวันหนึ่งมันไม่ work ซะอย่างนั้น ทำซ้ำๆเดิมๆ ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วก็หวังว่าจะได้ผลลัพธ์แบบใหม่ๆ มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละค่ะ ที่พยายามทำแต่สิ่งเดิมๆซ้ำๆ แต่กลับหวังที่จะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างไปจากเดิม และอีโก้มันก็ยังหมายถึงความกลัว ซึ่งรวมไปถึงการกลัวความสำเร็จ กลัวว่าวันหนึ่งพอเป็นคนรวยแล้วเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียทุกอย่าง เมื่อถึงวันนั้นคงรับไม่ได้ หรืออาจจะกลัวว่าถ้าทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแบบสุดตัวแล้วเนี่ย จะล้มเหลวแบบไม่เป็นท่า กลัวจะขาดทุน กลัวจะเสียเวลาเปล่า ซึ่งแท้ที่จริงแล้วความกลัวมันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างภาพจินตนาการขึ้นมาภายในหัว เพื่อให้อยู่ในโซนที่ปลอดภัยซะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นค่ะ หากมีเรื่องอะไรก็ตามที่อยู่นอกโซนความสบายใจ สมองมนุษย์มันก็จะพยายามสั่งไม่ให้ไปนอกโซนเด็ดขาด ซึ่งอันที่จริงแล้วในโลกของธุรกิจ การล้มเหลวมันก็คือสิ่งที่เกิดควบคู่กับการเรียนรู้ไปสู่เส้นทางความสำเร็จ ดังประโยคที่บอกไว้ว่า หากไม่มีความเจ็บปวด ย่อมไม่มีการพัฒนา และมันก็ยังมีอีโก้ที่ชอบตัดสินคนอื่นจากภายนอก คุณคงเคยได้ยินเรื่องราวของชายคนหนึ่งนะคะ ที่ใส่รองเท้าขาดๆมีรูโบอยู่ที่นิ้วโป้งของรองเท้า แล้วก็พบว่ามีชาวเน็ตคนหนึ่งได้ถ่ายรูปชายเจ้าของรองเท้าที่ขาดนั้นไว้ แล้วก็ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียว่าดูนั่นสิ ผู้ชายคนนั้นซ่อนกล้องอยู่ที่รองเท้า แล้วกำลังเอากล้องถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงที่กำลังยืนอยู่ หลังจากนั้นไม่นานโพสต์นี้ก็ได้กลายเป็นไวรัล โดยมีชาวเน็ตจำนวนมากแห่มาคอมเมนต์ต่อว่าด่าทอชายเจ้าของรองเท้าขาดเป็นรูนั้นแบบเสียหายเลยนะคะ บางก็บอกว่าผู้ชายคนนี้เลว ชั่วช้า หื่นกาม แต่เมื่อความจริงปรากฏก็พบว่ามันเป็นเพียงรองเท้าขาดธรรมดาธรรมดาเท่านั้น คำถามก็คือว่าคุณกำลังเป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบตัดสินคนอื่นอยู่หรือเปล่าคะ เพราะคุณไม่รู้หรอกนะคะว่าชายคนนั้นเขาอาจจะใส่รองเท้าเก่าๆ เพราะมันเป็นแฟชั่น หรือไม่รู้หรอกนะคะว่าเขาเป็นคนขยันทำมาหากิน หรือเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต เป็นคนดี เป็นคนชอบทำบุญ เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ซึ่งคุณก็แค่เห็นเขาแค่เพียงแวบเดียวเท่านั้น แล้วก็ตัดสินไปต่างๆนานาในทางลบๆ ในทางเสียหาย และนั่นก็บ่งบอกถึงระบบความคิดในหัวของคุณว่าเป็นยังไง เช่นเดียวกันหากคุณเห็นคนรวยแล้วก็ตัดสินว่าพวกเขารวยจากมรดก รวยจากทรัพย์สินที่แก่งแย่งมาจากตระกูล รวยจากการโกง รวยจากการทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย พวกคนรวยเป็นคนไม่ดีบ้าง และในท้ายที่สุดนะคะ ในหัวของคุณก็จะเริ่มสร้างภาพว่าฉันเกลียดคนรวย เพราะคนรวยเป็นคนไม่ดี และฉันก็ไม่อยากเป็นคนไม่ดี ดังนั้นนะคะ ฉันก็เลยไม่เป็นคนรวยเลย อีโก้ประเภทต่อมาก็คือเป็นคนที่มีข้ออ้างต่างๆนานาเพื่อที่จะสร้างเหตุผลที่ดีในการที่จะไม่ลงมือทำ หลายคนบ่นว่าฉันมีเงินไม่พอใช้ ฉันต้องหารายได้เพิ่ม หรือว่าทำธุรกิจควบคู่ไปด้วย แต่ฉันไม่มีเงินลงทุน ฉันไม่มีเวลา ฉันไม่ได้มีความสามารถมากพอ มันยากเกินไปที่ฉันจะทำได้ มันไกลจากที่พักของฉัน มันจะต้องลำบากแน่นอน ฉันไม่สะดวกใจที่จะทำ ฉันมีลูกแล้ว คงทำอะไรไม่ค่อยสะดวกหรอก บลาบลาบลาซึ่งคนจนนั้นสามารถหาเหตุผล108 พันประการที่จะไม่ลงมือทำแบบโอ้โหนะคะ เพื่อฟังเพื่อทำให้ตัวเองดูดี หาเหตุผลที่จะทำให้ตัวเองดูดีเพื่อที่จะไม่ต้องทำ ทั้งๆที่การหาเหตุผลเพื่อที่จะลงมือทำนั้น ขอเพียงเหตุผลเดียวดีๆสักข้ออย่างเช่นทำเพื่อคนที่เรารักก็เพียงพอแล้วค่ะ เหตุผลแค่นี้ทำได้ไหมคะ อีโก้ประเภทต่อมาก็คือเป็นคนที่ชอบเอาใจคนอื่นพยายามทำให้คนอื่นเนี่ยถูกใจ ทำให้คนอื่นชื่นชอบอยู่ตลอดเวลา จนลืมไปว่าคนแรกที่เราควรจะใส่ใจก่อนก็คือตัวเราเอง แน่นอนว่าหลายคนมีความสุขกับการเอาใจคนอื่น เอาใจคนอื่น ใส่ใจคนอื่น แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง เราไม่สามารถเอาใจทุกคนได้ทั้งหมด มีคำกล่าวหนึ่งนะคะได้กล่าวเอาไว้ว่า หากคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จ ไม่มีอะไรการันตีได้ 100% แต่หากคุณอยากล้มเหลวแบบ 100% ให้คุณพยายามเอาใจทุกคนอยู่ตลอดเวลา เรื่องต่อมานะคะ เรื่องของความอิจฉาริษยาค่ะ มันจะเป็นตัวบ่อนทำลายนะคะ มันจะเป็นอุปสรรคที่คอยขัดขวางไม่ให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จ คนที่คอยแต่อิจฉาริษยาคุณ คอยพูดเหน็บแนมคุณอะไรแบบนี้นะคะ อันที่จริงแล้วเนี่ย พวกเขาไม่ได้อะไรคุณหรอก เพียงแต่พวกเขาเผยสถานะหรือว่าตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาออกมาด้วยความขาดแคลนในสิ่งที่พวกเขาอยากมี แต่ไม่สามารถมีได้ต่างหาก ยกตัวอย่างเช่น พวกเขาอิจฉาคนรวย ที่อยู่ดีกินดีกว่า อิจฉาคนรวยที่มีรถสปอร์ต มีบ้านหลังใหญ่โต แต่สุดท้ายก็ได้แต่บ่น แต่ไม่เคยลงมือทำอะไรให้กับตัวเองเลย เพื่อให้ตัวเองนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และก็เช่นเดียวกัน หากคุณกำลังทำ YouTube ที่มีวิดีโอที่สามารถช่วยเปลี่ยนแปลงให้กับผู้คนเป็นนับล้านชีวิตที่ดี ที่สามารถช่วยให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณก็ต้องเจอกับคอมเมนต์แย่ๆ ที่คอยมาถล่มใส่คุณเป็นบางครั้งบางคราว จนบางทีเนี่ยคุณก็อาจจะนอยได้ ไม่เป็นอันทำงานทำการ ก็จงอย่าให้ความอิจฉาริษยาเหล่านั้นมาหยุดยั้งคุณนะคะ และก็อย่าใช้ข้ออ้างของความขี้อาย ความไม่กล้า ความเป็นโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบพบปะผู้คน ไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้า อย่าเอามาใช้เป็นเหตุผลที่คอยปิดกั้นเส้นทางความสำเร็จของคุณ เพราะว่าคุณอย่าลืมนะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม และหากคุณต้องการร่ำรวยจากสังคมที่คุณอยู่ คุณก็ต้องสร้างคุณค่าให้แก่คนอื่น เพราะว่ายิ่งคุณสร้างคุณค่าให้แก่คนอื่นได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งร่ำรวยมากขึ้นเท่านั้น เพราะคนอื่นๆก็ยินดีที่ใช้เงินเพื่อตอบแทน หรือว่าแลกเปลี่ยนกับคุณค่าที่คุณมีอยู่นั่นเอง ดังนั้นนะคะ จงอย่าอาย จงจำไว้ว่าด้านได้ อายอด และอีโก้แบบสุดท้ายนะคะ อาจจะคิดว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยเจ๋งที่สุดแล้วที่ทำอยู่เนี่ยเจ๋งแล้ว และก็ไม่ได้อยากให้คนอื่นมาทำงานชิ้นนี้แทนคุณ เพราะคุณไม่เชื่อใจว่าพวกเขาเหล่านั้นจะทำงานนี้ได้ดีเท่าคุณ แต่รู้ไหมคะว่าเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้น พวกเขาล้วนแล้วแต่จ้างคนที่เก่งกว่าพวกเขามาทำงานให้แทบทั้งสิ้น ซึ่งแม้ว่าในช่วงแรกของการเริ่มต้นทำธุรกิจนั้น คุณอาจจะเริ่มต้นมาจากตัวคุณเพียงคนเดียว และคุณเองก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างภายในบริษัทด้วยตัวคนเดียว แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณต้องการให้ธุรกิจเติบโต คุณก็จะพบว่า คุณไม่มีเวลามากพอที่จะทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียวอีกต่อไป เพราะเมื่อธุรกิจใหญ่ขึ้น มันก็จะเริ่มมีงานหลากหลายสิ่งหลายอย่างให้จัดการมากขึ้น ในขณะที่ตัวคุณนั้นมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่าเดิม ดังนั้นค่ะ การให้คนอื่นเข้ามาช่วยทำงาน มันก็คือการใช้พลังเลเวอเรจหรือว่าพลังทวี ที่ใช้แรงกายแรงใจ และก็เวลาของคนอื่นมาช่วยทำงานให้เสร็จได้เร็วยิ่งขึ้น แม้ว่าคุณจะมีเวลาเท่าเดิมก็ตาม สุดท้ายนี้นะคะ อย่าแปลกใจถ้าหากว่าคุณจะมีอีโก้เหล่านี้ติดตัวอยู่ เพราะมนุษย์เนี่ยเกิดมาใครๆก็มีอีโก้เหล่านี้กันทั้งนั้น และการที่ใครจะประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้เร็วกว่ากันนั้น มันก็วัดกันที่ว่าใครสามารถลดอีโก้เหล่านี้ หรือว่าละทิ้งอีโก้เหล่านี้ได้มากกว่ากันก็เท่านั้นเองค่ะ